ในโลกแห่งดาบซามูไรอันเลื่องชื่อของญี่ปุ่น มีดาบอยู่เล่มหนึ่ง ที่ไม่ได้เป็นเพียงคมมีดแห่งเกียรติยศ แต่ยังถูกกล่าวขานว่าเป็นดาบที่ถูกสาป ดาบที่กระหายเลือด ดาบที่ทำให้ผู้ครอบครองต้องพบเจอกับโชคร้าย และดาบที่แม้แต่โชกุนผู้ยิ่งใหญ่ยังหวาดกลัว นั่นคือ ดาบโคโยเต หรือ ดาบมุรามาสะ วันนี้เราจะมาไขปริศนาและเรื่องราวเบื้องหลังของดาบเล่มนี้ ดาบที่เต็มไปด้วยตำนาน ความเชื่อ และความสยองขวัญที่เล่าขานกันมานับร้อยปี ว่าแท้จริงแล้วมันคือคมมีดแห่งความชั่วร้าย หรือเป็นเพียงเหยื่อของโชคชะตาที่ถูกบิดเบือนโดยอำนาจ เพื่อที่จะเข้าใจตำนานของดาบมุรามาสะ เราต้องย้อนเวลากลับไปในช่วงศตวรรษที่ สิบหก หรือที่เรียกว่ายุคเซงโงกุ ยุคแห่งสงครามกลางเมืองที่ดุเดือดของญี่ปุ่น ในยุคนั้นช่างตีดาบมีสถานะสูงส่ง และได้รับการยกย่องเป็นอย่างมาก และหนึ่งในช่างตีดาบที่เก่งกาจที่สุดของยุคก็คือ เซนโก มุรามาสะ มุรามาสะเป็นช่างตีดาบผู้มากฝีมือจากจังหวัดอิเซะ หรือจังหวัดมิเอะในปัจจุบัน ดาบของเขาเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของความคมกริบและความแข็งแกร่ง ความงดงามทางศิลปะ ใบดาบของมุรามาสะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มักจะมีลวดลายคล้ายฟันปลาหรือคลื่นทะเลที่สวยงามและน่าเกรงขาม แต่ท่ามกลางความเลื่องชื่อในฝีมือ ก็เริ่มมีเสียงกระซิบกระซาบถึงความผิดปกติของดาบที่มุรามาสะสร้างขึ้น ดาบของเขานั้นคมกริบจนน่ากลัว ว่ากันว่ามันสามารถตัดผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้ง่ายดาย แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันไม่เคยพอกับการได้ลิ้มรสโลหิต ตำนานเล่าว่า มุรามาสะเป็นช่างตีดาบที่มีจิตใจไม่มั่นคง บางคนก็ว่าเขาเป็นคนบ้าคลั่ง บางคนก็ว่าเขามีความมืดมิดในจิตใจ และพลังงานด้านลบเหล่านั้นได้ถ่ายทอดลงไปในดาบที่เขาสร้างขึ้น ทำให้ดาบมุรามาสะไม่ใช่แค่ดาบ แต่เป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่กระหายเลือด หากมันถูกชักออกมาจากฝัก มันจะต้องได้ดื่มเลือด มิฉะนั้นมันจะทำให้ผู้ถือคลุ้มคลั่ง และใช้มันทำร้ายตัวเองหรือคนรอบข้าง มีเรื่องเล่ามากมายที่เสริมความเชื่อนี้ เช่น เรื่องราวที่ว่าเมื่อดาบมุรามาสะถูกชักออกมาจากฝัก มันจะปลดปล่อยพลังงานบางอย่างที่ทำให้ผู้ถือรู้สึกไม่สบายใจ หรือแม้กระทั่งได้ยินเสียงกระซิบชวนให้สังหาร แต่ตำนานของดาบมุรามาสะจะไม่มีทางโด่งดังและน่าหวาดกลัวขนาดนี้ หากปราศจากความเกี่ยวข้องกับตระกูลโตกุกาวะ ตระกูลโชกุนผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นผู้รวมญี่ปุ่นให้เป็นหนึ่งเดียว ว่ากันว่าโชกุนตระกูลโกกุกาวะ อิเอยาสุ ผู้ก่อตั้งรัฐบาลโชกุนโตกุกาวะ มีความเกลียดชังและหวาดกลัวดาบมุรามาสะเป็นอย่างมาก และความเกลียดชังนี้มีที่มาที่ไปจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมหลายครั้ง ที่เกิดขึ้นกับคนในตระกูลของเขา ลองนึกภาพดูนะคะว่าใครที่อยู่ในตระกูลโตกุกาวะล้วนแล้วแต่ต้องจบชีวิตลงด้วยคมดาบมุรามาสะแทบทั้งสิ้น เริ่มจากปู่ของอิเอยาสุ มัตสึไดระ คิโยยาสุ ถูกลอบสังหารโดยข้ารับใช้ของเขาเอง และดาบที่ใช้ในการสังหารนั้นคือ ดาบมุรามาสะ คนต่อมาเป็นพ่อของอิเอยาสุ คือมัตสึไดระ ฮิโรทาดะ ก็ถูกลอบสังหารเช่นกัน เชื่อว่าดาบที่ใช้ก็เป็นดาบมุรามาสะ และยังมีลูกชายคนโตของอิเอยาสุ คือ มัตสึไดระ โนบุยาสุ ถูกบังคับให้กระทำการเซปปุกุ หรือการคว้านท้องตัวเอง ด้วยข้อหาทรยศ และดาบที่ใช้ในการทำการเซปปุกุของเขาคือ ดาบมุรามาสะ และแม้แต่อิเอยาสุเอง เมื่อครั้งที่เขาได้รับบาดเจ็บในการต่อสู้ แผลฉกรรจ์นั้นก็มาจากดาบมุรามาสะของศัตรู ด้วยเหตุการณ์เหล่านี้ โชกุนอิเอยาสุจึงมีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่า เป็นดาบที่ถูกสาปโดยวิญญาณอาฆาตที่มุ่งร้ายต่อตระกูลโตกุกาวะโดยเฉพาะ เขาจึงออกคำสั่งห้ามครอบครองดาบมุรามาสะในหมู่ซามูไรของเขา และหากใครฝ่าฝืน ก็จะมีโทษอย่างรุนแรง นั่นทำให้ดาบมุรามาสะกลายเป็นดาบที่ต้องห้าม และถูกมองว่าเป็นดาบแห่งความชั่วร้าย ชื่อเสียงของมันจึงยิ่งฉาวโฉ่ไปทั่วญี่ปุ่น และกลายเป็นสัญลักษณ์ของการกบฏต่อตระกูลโตกุกาวะ หรือการกระทำที่ผิดศีลธรรม แต่ในโลกของความเป็นจริง ความจริงเบื้องหลังตำนานของดาบมุรามาสะ อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติอย่างที่เราคิดไปเสียทั้งหมด นักประวัติศาสตร์หลายคนเชื่อว่า การที่ดาบมุรามาสะถูกมองว่าเป็นดาบต้องสาปนั้น เป็นผลมาจากการที่ตระกูลโตกุกาวะพยายามสร้างภาพลักษณ์ด้านลบให้กับดาบเล่มนี้ เพื่อที่จะบั่นทอนขวัญและกำลังใจของฝ่ายตรงข้าม ลองนึกภาพดูนะคะ ในยุคที่อิเอยาสุขึ้นมามีอำนาจ เขาต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้ไม่เห็นด้วยและกลุ่มกบฏจำนวนมาก การประกาศว่าดาบมุรามาสะเป็นดาบต้องสาปที่นำมาซึ่งโชคร้ายต่อตระกูลโตกุกาวะ อาจจะเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่ชาญฉลาด เพื่อที่จะลดทอนความนิยมของดาบมุรามาสะ เพราะหากดาบมุรามาสะเป็นที่นิยมมากในหมู่ซามูไร และซามูไรเหล่านั้นอาจจะกลายเป็นศัตรูของอิเอยาสุ การสร้างตำนานด้านลบจะทำให้คนเลิกใช้หรือเลิกศรัทธาในดาบนั้น การสร้างภาพลักษณ์ของความอาฆาต การทำให้คนเชื่อว่าดาบมุรามาสะมีเจตนาที่จะทำร้ายตระกูลโตกุกาวะ เป็นการปลุกความกลัว และทำให้การกบฏดูเหมือนเป็นเรื่องที่ถูกสาปแช่ง หรือการอำพรางความจริง เหตุการณ์เสียชีวิตของคนในตระกูลโตกุกาวะอาจจะเป็นผลมาจากการต่อสู้ทางการเมือง การลอบสังหาร หรืออุบัติเหตุ ซึ่งดาบมุรามาสะอาจจะเป็นเพียงดาบที่บังเอิญถูกใช้ในเหตุการณ์เหล่านั้น ไม่ใช่ต้นเหตุของโชคร้าย อีกประเด็นหนึ่งคือในยุคเซ็งโงกุ ดาบที่สร้างขึ้นโดยช่างตีดาบหลายคน มักจะมีความคมกริบสูงมากอยู่แล้ว ไม่ใช่เฉพาะดาบมุรามาสะเท่านั้น ดาบที่ดีเล่มใดก็สามารถฆ่าชีวิตคนได้หากถูกใช้โดยผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นความเป็นดาบต้องสาปของมุรามาสะอาจจะเป็นเพียงเรื่องราวที่ถูกปรุงแต่งขึ้น เพื่อวัตถุประสงค์ทางการเมืองในช่วงที่ญี่ปุ่นกำลังรวมชาติ ความน่ากลัวของมันถูกสร้างขึ้นจากความเชื่อ ความโชคร้ายที่บังเอิญและการโฆษณาชวนเชื่อ ไม่ว่าความจริงเบื้องหลังจะเป็นยังไง ดาบมุรามาสะก็ยังคงเป็นหนึ่งในวัตถุอาถรรพ์ที่น่าสนใจที่สุดของญี่ปุ่น ตำนานของมันยังคงเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ และยังคงมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมสมัยนิยม ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ การ์ตูน หรือวิดีโอเกม ทุกวันนี้ดาบมุรามาสะของแท้ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เป็นที่ต้องการของนักสะสมและนักประวัติศาสตร์เป็นอย่างมาก และบางเล่มก็ถูกจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ แสดงให้เห็นถึงความงามทางศิลปะ และฝีมืออันประณีตของช่างตีดาบมุรามาสะ สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากเรื่องราวของดาบมุรามาสะก็คือ บางครั้งความจริงก็ถูกบิดเบือนโดยอำนาจ ความกลัว หรือความเชื่อส่วนบุคคล ตำนานและเรื่องเล่าต่างๆไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวเพื่อความบันเทิงเสมอไป แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงสภาพสังคม การเมือง และจิตใจของผู้คนในยุคนั้นด้วย ดาบมุรามาสะอาจจะไม่ได้กระหายเลือดด้วยตัวมันเอง แต่อาจจะเป็นความกระหายในอำนาจ การต่อสู้และความรุนแรงของมนุษย์ ที่ทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความน่าสะพรึงกลัว อย่างที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ และนี่คือเรื่องราวของดาบโคโยเต หรือดาบมุรามาสะ ดาบที่ตำนานเล่าขานว่าเป็นคมมีดที่กระหายเลือด หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณได้คิดทบทวนและมองเรื่องราวต่างๆในมุมที่แตกต่างออกไปนะคะ ขอบคุณที่รับฟังรายการเล่าไปเรื่อย PODCAST อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ